ตั้งแต่ท้ายปี 2023 จนถึงณปัจจุบันเนี้ยเชื่อว่าหลายๆ คนสังเกตเห็นนะว่าผมเปลี่ยนมาใช้กล้อง Nikon Z8 ผมบอกทุกคนตรงนี้เลยครับว่าผมย้ายค่ายแล้วครับ และนี่ก็เป็นสาเหตุของคำถามนะครับว่าทำไมผมถึงย้ายมาค่าย Nikon ในคลิปนี้นะครับก็เลยอยากจะมาสรุปทั้งหมด 5 ข้อที่ผมย้ายมาใช้ Nikon Z8 ครับ ข้อที่ 1 ที่ผมให้ความสำคัญสูงที่สุดในการย้ายค่ายในครั้งนี้เลยก็คือ internal record 8K RAW 12 บิต internal record นะ ซึ่งไอ้ข้อนี้เนี่ยคือพูดวนซ้ำไม่รู้กี่ครั้งในทุกๆคลิปเลย ว่ามันสามารถถ่าย 8K RAW internal ได้ โดยใช้ CF Express Type B ครับ ซึ่งเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วครับว่าการถ่ายไฟล์ RAW 12 บิตเนี่ย มันให้คุณภาพและรายละเอียดของสีได้ Amazing มาก ๆ เลย ในที่นี้นะครับ เราลองถ่ายแบบย้อนแสงดูบ้างนะ detail ต่างๆใน Shadow และ Highlight เนี่ยเราสามารถดึงกลับมาได้แบบละเอียดมาก ๆ เลย Nikon Z8 มี Base ISO อยู่ 2 ตัวครับ ก็คือ 800 กับ 4,000 ในกรณีที่อยากถ่าย Low Light ถือว่าเพียงพอเลยนะ และยังไม่พอนะ การอัปเดตเฟิร์มแวร์ใหม่เนี่ย มันสามารถทำให้เราถ่าย High Speed RAW 12 บิต 4K ได้ 120p เลยแหละ 120p เราสามารถที่จะทำงานด้วยไฟล์ RAW 4K แบบ High Speed แบบนี้ได้นะ ถ้าคุณถ่าย 120p และ Based on 30p เนี่ย เราสามารถทำ slow motion ได้ถึง 4 เท่าเลยนะ ในขณะที่ 4 เท่าของเราเนี่ย สามารถที่จะเล่นกับเรื่องของการทำ color grading ได้แบบกว้างมาก ๆ เพราะเรายังสามารถถ่าย log profile ได้อีกด้วย ในกรณีนี้ถ้าเราอยากจะขึ้นโปรเจกต์อยู่ที่ 50p หรือ 60p เนี่ย ให้ภาพที่มันลื่น ๆ เลยนะ แล้วยังสามารถที่จะ slow motion ได้ 2 เท่าตัวเลย และทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย มันก็คือ internal record ที่สามารถ record ได้ภายในตัวมันเองครับ นอกเหนือจากไฟล์ RAW แบบนี้ยังสามารถถ่ายเป็น ProRes RAW ได้อีกนะ ใครที่ใช้ Final Cut Pro เป็นหลักนะ น่าจะชอบเลยแหละ จริง ๆ แล้วข้อเสียของการถ่าย RAW มันก็มีนะ เพราะว่ามันกินพื้นที่หนักมาก ๆ เลยครับ แต่สำหรับผมเองเนี่ยผมเลือกถ่าย RAW ที่สูงที่สุดเลยนะ และแก้ปัญหาด้วยการซื้อฮาร์ดดิสก์เอา เพราะณ moment นั้นที่เราถ่ายเนี่ยเราไม่สามารถย้อนกลับไปได้แล้วครับ นอกเหนือจากการถ่ายคนแล้วเนี่ย การเอาไฟล์ 8K RAW 50p ไปถ่ายอาหารเนี่ยก็ Amazing มาก ๆ เหมือนกันนะ คือมันทำให้รายละเอียดของอาหารมันชัดมาก ๆ เลย อันนี้ผมลองใช้กับ probe lens นะครับ แล้วก็ถ่ายเป็น macro shot รายละเอียดนี่คือมาเต็มมาก ๆอะ่ะ และนี่ก็คือข้อที่ 1 และเป็นเหตุผลหลักเลยครับ ที่ผมตัดสินใจย้ายมาใช้ Nikon ในครั้งนี้ ไปกันต่อเลยไหม ข้อที่ 2 การ Customize เมนูและปุ่มต่างๆ ได้แบบละเอียดมากๆเลยนะ เนื่องจากผมมี 2 Channel นะ Channel หนึ่งที่เปิดขึ้นมาใหม่เนี่ยคือ Channel Nerd เนื้อ ปกติแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนคนใช้นะครับ ก็คือจะเป็น Woody สลับกับผมไปบ้าง ทีนี้เนี่ยการเปลี่ยนโหมดการใช้งานของแต่ละคนเนี่ยสามารถเข้า access ได้ง่ายมากๆ โดยการกดที่ปุ่มตัว I ครับ Shooting Menu Bank แค่เลือก Shooting A ถึง D นะครับ แล้วปรับตามที่คุณต้องการเลย สมมุติว่าเราปรับ Setting ทุกอย่างเอาไว้ใน Shooting A นะครับ และเมื่อไหร่ที่เราอยากจะกลับมาใช้งาน แค่เรากดเมนูตัว I ครับ และเลือก Shooting A ทั้งหมด Setting ที่เราเคยเซตเอาไว้จะกลับมาให้เราใช้งานปกติเหมือนเดิมครับ ข้อดีของมันก็คือไม่ว่าคุณจะใช้งานค้างไว้ตรงไหนและปรับอะไรไปบ้าง เมื่อไหร่ที่คุณปรับกลับมาโหมด A มันจะกลับมาเหมือนเดิมเลยครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นได้มีโอกาสได้ใช้ Nikon Z8 นะครับก็ต้องมีการปรับตัวอยู่พอสมควรเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับการใช้ค่ายกล้องที่ไม่เคยใช้เลย
เนี่ยโดนบังคับไง
บังคับดิ
บอกเลยว่าโดนบังคับถ่ายเนื้อโดนบังคับ
ใครบังคับใครบังคับพี่ครับ
พี่เบน ก็เนิร์ดเนื้อเขาใช้ตัวนี้ใช่ไหมล่ะ
เออ ใช่
สำหรับ user ที่ไม่ถนัดปุ่มนะครับที่เขาวางเอาไว้ให้เป็น default ตั้งแต่แรกเนี่ยเราสามารถที่จะดัดแปลงและปรับเปลี่ยนปุ่มได้ ตามที่เราต้องการเลย ไม่ว่าใครคนใหม่ที่ไหนมาใช้งาน เพียงแค่คุณตั้งโหมดให้เขานะครับ A ถึง D เราก็สามารถเปลี่ยนคนใช้งานได้แล้วครับ
เดี๋ยววันนี้พี่โป้งมาช่วยกันกินหน่อยนะครับเนื้อมันเยอะแล้วเสร็จปุ๊บก็เอากล้องยัดมือพี่โป้งเลย
ครับผม
เป็นอย่างนี้มาหลายทีแล้ว
เพียงแค่นี้การที่เราจะเปลี่ยนคนใช้งานเนี่ยเป็นอะไรที่รวดเร็วนะครับและทำความเข้าใจได้ง่ายมากๆเลย ข้อที่ 3 Tools ต่างๆสำหรับสาย Filmmaker ที่กล้องตัวนี้ให้มาด้วยครับ ใช่แล้วมันมี Waveform แบบ Waveform ที่อยู่ในจอของมันเลยนะ โดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในข้อย่อยของข้อ 3 นะครับ คือมันสามารถเปิด Waveform ได้โดยที่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมอย่างเช่นพวกจอมอนิเตอร์ เพราะในบางงานเราก็ไม่ได้อยากจะแบกของหนักหลาย ๆ ชิ้นครับ แต่ว่าเราก็ยังอยากได้ professional tools ติดตัวเอาไว้เพื่อไว้ดู expose อย่างในงานที่ถ่าย Miss Grand อันนี้ครับ บอกเลยว่าถ้าไม่มี waveform ได้ดูเนี่ย รับรองเลยว่า expose นี่คือเน่ามาก ๆ เพราะ condition ที่ถ่ายเนี่ยมีทั้งแสงจ้าและก็ย้อนแสงครับ สำหรับการใช้ Auto Focus นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้หลากหลายรูปแบบมาก ๆ เลยนะ ตามความถนัดของเราเลย ที่แบบว่าเจ๋งมาก ๆ เลยก็คือการถ่ายแบบ continuous auto focus นะครับ คือมันจะใช้ปุ่มตัวเนี้ย ไอ้ปุ่ม AF on ที่มันอยู่ตรงนิ้วโป้งของเราพอดีเลยอะในเวลาที่เราต้องการที่จะเข้าโฟกัสให้เรากดมันค้างไว้ครับ แล้วเมื่อไหร่ที่เราจะปล่อยโฟกัสเอาไว้แล้วทิ้งไว้เลยนะ ก็คือแค่ปล่อยมือเฉยๆเลยอะ อยากกลับเข้ามาโฟกัสใหม่ก็กด AF on ง่ายมากอะ auto focus ของเขาเนี่ยค่อนข้างฉลาดเหมือนกันนะ อันนี้เราเลือกเป็นแบบ auto นะครับ ทีเนี้ยพอมันเห็นหน้าคนปุ๊บมันจับได้ทันทีว่าเป็นหน้าคน แต่พอเอามือบังปุ๊บมันก็ไล่ไปโฟกัสที่มือแทน กลับมาที่หน้าคนก็คือเข้าที่ตาอีกเหมือนกัน เรายังสามารถ customize speed นะครับของการทำ auto focus ได้ด้วย อ่ะ ต่อมาลองเอา Product มาวางปิดดูซิ เข้าที่ตัว Product แล้วพอเราเอา Product ออกปุ๊บ กลับเข้ามาที่ Eye AF เหมือนเดิม ซึ่งจากที่ลอง test นะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยผมถ่าย Portrait เป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะต้องเข้าโฟกัสที่หน้าคนได้ตลอดเวลาเนี่ย เป็นสิ่งที่จะวัดเลยครับว่ามันสามารถทำงานได้ตอบโจทย์เราหรือเปล่า ในกรณีนี้ผมลอง test เลยครับว่า ถ่ายแบบที่เราไม่สัมผัสที่จอแล้วไม่กด Auto AF อะไรเลยนะครับ ขึ้น gimbal แล้วถอยเข้าถอยออกในขณะที่นางแบบเนี่ยเอาพัดปิดหน้าแล้วเปิดมา ลองสังเกตดูนะ auto focus ที่มันทำได้ เป็นที่น่าพอใจเหมือนกันนะ กับสิ่งที่ได้มา และกล้องตัวนี้ก็มีระบบกันสั่นด้วยนะ ในกรณีที่คุณใช้เลนส์ manual ที่ไม่ได้มีระบบกันสั่นในตัวเลนส์ก็สามารถใช้ระบบกันสั่นในตัวกล้องได้ด้วย ระบบกันสั่นจะมีทั้งหมด 3 แบบครับ แบบธรรมดา Sport Mode Sport Mode แบบ Electronic VR ครับ ซึ่งในโหมดนี้จะมีการ crop นะ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะ ใช้แบบธรรมดาแล้วฝึกวิธีการจับถือถ่ายให้นิ่งจะดีกว่าครับ และนี่ก็คือการทดลองถ่ายแบบ Handheld นะครับ ไล่ตาม subject นะ มีทั้งการเดินก้าวสั้นก้าวยาวนะครับ เลนส์ที่เราใช้ในคราวนี้ก็จะเป็นเลนส์ manual เป็นเลนส์ anamorphic จากของ Sirui ครับ อันนี้จะเปิดโหมดแค่เฉพาะกันสั่นแบบธรรมดาเท่านั้นนะ feeling การถือถ่าย handheld เนี่ยสำหรับผมเองแล้วถือว่าใช้ได้ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะ เดี๋ยวมันต้องมีคำถามแน่ๆเลยบอกไว้ก่อนเลยดีกว่าว่าไอ้ภาพข้างล่างเนี่ยคือใช้ Osmo Pocket ถ่ายนะ มันคือ gimbal เพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นเลยว่าการเทียบระหว่างการใช้ gimbal ถ่ายที่ติดแบบ BTS แบบนี้ กับภาพที่ถ่ายได้จากกล้องเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง feeling มันต่างกันนะสำหรับการถือถ่าย handheld แบบที่กล้องมี rig โดยเฉพาะ Top Handle เนี่ยบอกตรงนี้เลยครับว่ามันทำให้ทุกอย่างมันนิ่งขึ้นอีกนะ ตัวกันสั่นของกล้องเนี่ยสามารถช่วยเราได้เพิ่มขึ้นอีก แต่ในบางกรณีถ้าเราทำ half orbit หรือเราถือนิ่งจนเกินไปเนี่ย ตัวกล้องเองจะเข้าใจว่ามันอยู่บนขาตั้งกล้อง ในบางครั้งการสั่นของกล้องเนี่ยอาจจะมีการยื้อกับเราบ้าง แต่สำหรับการใช้basic ทั่วไปนะครับ movement ทั่วไปในการถ่าย handheld เนี่ยถือว่าใช้ได้ดีครับ ผ่าน ข้อที่ 4 รูปลักษณ์ภายนอกและการจับถือครับ รูปลักษณ์ก็เป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเลยครับ กับการที่เราจะเลือกใช้กล้องสักตัวหนึ่ง แต่นอกจากกล้องที่มีรูปลักษณ์ที่สวยแล้วเนี่ย การจัด ergonomic ต่างๆนะครับของตัว body กล้องเองเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันครับสำหรับ Z8 ที่ผมเลือกที่จะเอาข้อนี้ขึ้นมาพูดถึงก็คือเรื่องของ grip และการจับถือครับ เปิดหัวไว้ก่อนเลยคือนิ้วก้อยไม่หลุดออกจาก grip อะนับได้ว่าเป็นกล้องที่มี grip ในการจับถือได้แน่นที่สุดเท่าที่เคยจับมาแล้วนะ ประกอบกับน้ำหนักของตัวมันที่สำหรับผมเองแล้วถือว่าพอดีเลยนะ ไม่ได้หนักเกินไปแล้วก็ไม่ได้เบาไป positioning ของปุ่มต่างๆนะครับออกแบบมาได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะ เพราะว่าเวลาที่เราเอานิ้วขยับไปกดที่ปุ่มเนี่ย แทบเรียกได้ว่าไม่มีเอฟเฟกต์กับการเคลื่อนไหวของกล้องเลย โดยเฉพาะปุ่ม AF on ที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้คือมันอยู่ตรงนิ้วโป้งพอดีเลยอะ จอสามารถดึงยื่นออกมาจาก body ได้ และสามารถเงยขึ้นและเงยลงสำหรับถ่ายใน angle ต่างๆ และขนาดตัวของมันเนี่ยคือพอดีเลยครับกับการใส่ dji rs3 mini ซึ่งเป็น gimbal ไซส์เล็กๆ ที่จริงๆ อันนี้มีถ่ายเบื้องหลังมาให้ทุกคนได้ดูในคลิปคลิปหนึ่งละ คือมันสามารถใช้งานได้เต็มระบบแบบปกติเลยครับ ไซส์เล็กได้ไซส์ใหญ่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยทำงานได้แบบเต็มระบบอยู่แล้ว แล้วก็ดีด้วยครับ แต่การขึ้นบน gimbal อย่าลืมปิดกันสั่นในตัวกล้องด้วยนะ พอบอกว่าย้ายค่ายแล้วเนี่ยแน่นอนครับ มันก็ต้องมี Z8 ทั้งหมด 2 ตัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเห็นทั้งหมดใน footage ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย เกือบทั้งหมดสิ เพราะบางอันเป็น ZF มาจาก Nikon Z8 เลยนะ แน่นอนครับสำหรับสาย Content Creator Filmmaker การที่เราจะมีพอร์ต HDMI เนี่ยจำเป็นมาก ๆ เลยนะ ที่มันจะต้องมีพอร์ต HDMI เป็นแบบ Full Port ที่เป็นพอร์ตใหญ่แบบนี้เขาให้มาด้วยแบบนี้เลย เอาจริง ๆ ก็เป็นมาตรฐานที่กล้องระดับ flagship ต้องมีนะ HDMI Full Port เนี่ย และที่ชอบมาก ๆ เลยก็คือเขาให้พอร์ต USB Type C มาถึง 2 พอร์ต พอร์ตหนึ่งเอาไว้จ่ายไฟนะครับ อีกพอร์ตหนึ่งเอาไว้control กล้อง อันนี้ชอบ ข้อที่ 5 ความมั่นใจในการใช้แบรนด์ Nikon ครับ เรื่องของเรื่องนี้ก่อนที่ผมจะย้ายค่ายเนี่ย ผมได้เห็นข่าวครับว่า Nikon Z8 ได้ Gold Award ของ DP Review ทำให้ปลายปีที่แล้วเนี่ยผมสงสัยมาก ๆ เลยว่ากล้องตัวนี้มันดียังไง จากนั้นก็เลยไปหาข้อมูลมาครับ แล้วก็ย้อนกลับไปข้อที่ 1นี่แหละ หลังจากที่ดูข้อมูลทั้งหมดแล้ว Nikon Z8 เนี่ยถือว่าตอบโจทย์สาย Creator แบบผมมาก ๆ เลยนะ รู้ได้ทันทีเลยครับว่า Nikon มาสายวิดีโอแน่ ๆ และข่าวนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่ฮือฮาวงการ filmmaker มากเลยครับ ก็คือ Nikon ซื้อ Red ไปแล้ว ซึ่งนั่นแหละครับ ต้องบอกก่อนนะว่าผมย้ายค่ายก่อนที่ผมจะรู้ข่าวนี้ พอเรารู้ข่าวนี้ปุ๊บก็เฮดิว่าแบบเฮ้ย เราอาจจะได้เห็น Red Color Science อยู่ในกล้อง Nikon ก็เป็นได้นะ จริง ๆ นี่ก็คือข้อสรุปนะ หลังจากที่ใช้งานกล้อง Nikon Z8 มาล้วนแล้วคือ 6 เดือนเต็ม ๆ เลยอะรู้สึก happy ทุกครั้งที่ได้ใช้ Nikon Z8 ครับ ที่พูดมาถึงขนาดนี้จะหาว่าผมอวยหรือเปล่า เออ จริง ๆ แล้ว คือกล้องทุกตัวมันมีข้อดีและข้อเสียครับ เพียงแต่ว่าข้อดีของกล้องตัวนี้มันตอบโจทย์การทำงานของผมแทบจะทุกด้านเลยนะ ต่อจากนี้ไปผมจะเอากล้อง Nikon Z8 ไปถ่ายอะไรก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
It's a supernova, like starlight and diamonds. You're my supernova, drawn like a magnet towards you. And my heart beats red for your eyes blue. We intertwine through starry nights unending. I love to watch you shine. Oh, you pull me back, gravity into your light again. And I'm losing track.
Every moment fades in the wind. No, I've never been so high. The way you look into my eyes, you know it. I adore you. Supernova, like starlight and diamonds. You're my supernova. Supernova.